ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เรียนรู้การใช้ Follow Me ให้ Follow ไปตามที่เดินทางไปตามเส้นที่เรากำหนดนะครับ โดยทำแบบง่ายๆนะครับนะ เดี๋ยวเราจะ สร้างนะครับ สี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ปึ๊บอันนี้นะครับ โดยเราจะเอาเฉพาะเส้นที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ จะทำ เหมือนเป็นท่อวงกลมแล้วกันนะครับ ให้มัน มันเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ โดยใช้เครื่องมือ Follow Me นะครับ สมมติว่าเราเอาท่อเนี่ยครับ เราจะให้ท่อนี้มัน สมมติเอาท่อ เล็กขนาดนี้แล้วกันนะครับ เราจะให้ท่อนี้เกิดขึ้นตาม เส้นนะครับ ให้ท่อมัน Follow Me ไปตามเส้นนะครับ เราก็ไปเลือกที่เครื่องมือ Follow Me นะครับ มาคลิกที่ รูปร่าง วงกลมนี้นะครับ นะครับแล้วเราก็ เลื่อนเมาส์นะครับไปตาม เส้นนะครับ เนี่ยนะครับ สมมติให้จอดอยู่ตรงนี้แล้วกันจึ๊บนะครับ ก็จะได้ ท่อนะครับตามนี้เดี๋ยวลอง แบบอื่นดูบ้างนะครับสมมุติว่า มีหกเหลี่ยม นะครับ แล้วก็ เอาท่อ นะครับ ท่อวงกลม เดี๋ยวลบพื้นผิวตรงนี้ก่อน โอเคแล้วเราก็มา Follow Me นะครับ คลิกนะครับตรงวงกลมนี้นะครับแล้วก็ขยับนะครับเนี่ย สามารถขยับ ขยับให้มัน ไปตาม เส้นนะครับที่เราได้วาดไว้นะครับปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวลองอีกนะครับ สมมติเอาเป็นวงกลมบ้าง ลบพื้นผิวตรงนี้นะครับแล้วลองเอา ท่อเหลี่ยมแล้วกันนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ใช้ Follow Me นะครับ คลิก แล้วก็วืบนะครับเห็นไหมครับ ลากไปตามเส้นนะครับที่เราสร้างขึ้นนะครับสมมุติว่าเอา แค่นี้นะครับปึ๊บ ก็จะได้นะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับสร้างเส้นที่จะ เราจะให้มัน ตามในสิ่งที่เราต้องการจากนั้นก็ สร้างรูปทรงที่เราจะให้มัน follow me ไปตามเส้นนะครับ โอเควันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย